โอเคครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายฝนอีกแล้วเนาะวันนี้มาในคลิปสั้นๆอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเซตไอเทมของ ZiII นะครับ ในตำแหน่งป่าใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนได้ยิน ได้รับฟังกันนะครับ มาจะพูดผิดพูดอะไรประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ด้วยนะ ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเค ZiII เนาะ เซตไอเทมของ ZiII นั้นนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะเล่น ZiII ในตำแหน่งป่าเนาะผมก็จะเปลี่ยนเซตไอเทมนิดหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ออกขนนกก่อนนะครับ นี่นะครับ เอ่อชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นแน่นอนอยู่แล้วเนาะ เป็นตำแหน่งป่าก็จะเป็นทางด้านของ ดาบฟาร์มนะครับ ดาบฟาร์มใหญ่เนาะ นะครับ แล้วก็ รองเท้าเจาะเวทนะครับ อันนี้จำเป็นนะครับรองเท้าเจาะเวทนะ แล้วก็จะ ทางด้านของของเวทนะ นะครับของเวทนะครับ Boomstick ครับ Boomstick ตรงนี้เนาะ Boomstick นะ Boomstick เนาะแล้วก็จะขึ้นเร่งเป็นถ้าต้องการ damage เวทหนักๆ ก็จะเป็นมงกุฎนะครับ มงกุฎเสร็จแล้วก็ Rhea Blessing นะครับ Rhea Blessing เสร็จแล้ว นะครับ ถ้า damage ได้พอก็ใส่เป็นเอ่อ ขนนกก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่เอาขนนกนะครับ ผมกลัวตายเนาะ จะเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดนะครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับ เป็นเป็นเกาะเกิดเนาะ นะครับ เพราะว่าของ ของประมาณสี่ชิ้นนี่ก็ damage เยอะแล้วนะครับ ไหนจะ Rhea Blessing ช่วยในการดูดเลือดกับคีบีกนะครับ ในปริมาณที่เยอะเนาะ เอาละครับทวนกันอีกทีนะก็จะเป็นดาบฟาร์มใหญ่นะครับ ดาบฟาร์มใหญ่รองเท้าเวทนะครับ แล้วก็ เจาะเกราะเวท แล้วก็มงกุฎมงกุฎเสร็จแล้ว Rhea Blessing Rhea Blessing แล้วก็ก่อเกิดนะครับ ก็จะเซตเป็นประมาณนี้เลยเลยนะครับ สำหรับ เซตไอเทมเนาะไอเซตไอเทมเนาะแล้วก็จะเป็นทางด้านของพลังแฝงครับ พลังแฝงก็จะเป็นอ่าของ mage ปกติเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพลังแฝงอ่า เจาะเกราะนะครับ แล้วก็เผาเนาะนะครับ ในนี้ก็เจาะเกราะเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ น่าจะเสร็จแล้วเรื่องพลังแฝงกับเซตไอเทมเนาะมาดูที่ rune ครับ rune ผมจะใช้เป็น rune งวยนะครับ เจาะเกราะ แปดสิบแปด นะครับ พลังชีวิต สี่ร้อยห้าสิบ พลังเวทบวก สี่สิบสอง นะครับ ก็จะเป็น rune สีแดง ห้า เม็ด rune สีม่วง ห้า เม็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น rune สีเขียว ห้า เม็ด ก็จะเป็น rune Stainless Dragon นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครจะเอาไปใช้ตามก็เอาไปใช้ได้นะครับผม ไม่ได้ขัดนะครับว่าจะเอาไปใช้อะไรนะครับ โอเคนะ ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ